ดีครับผมเทรนเนอร์โรมี่นะครับและยินดีต้อนรับสู่วิดีโอนี้ครับคือ <laughs> สิ่งที่ผมจะพูดถึงวันนี้ครับเป็นวิดีโอที่คนหลายคนอาจจะถามผมว่าเฮ้ยคุณโรมี่ทำไมต้องมาพูดถึงสิ่งนี้ด้วยมันจำเป็นไหมต้องรู้เกี่ยวกับสิ่งนี้คือผมจะพูดอย่างนี้ครับสาเหตุที่ผมทำวิดีโอนี้เนี่ยเพราะอาจารย์ผมเคยสอนอย่างนี้ครับมาร์คนิวตันเขาบอกว่าคนส่วนมากเนี่ยเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จซึ่งมันดีครับเราจะได้เห็นว่าเราไปถึงจุดไหนเราอยากจะไปจุดไหนแต่เราก็สามารถเรียนรู้จากคนที่ไม่ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันเพราะเราจะได้รู้ว่าเรามีอะไรที่เราทำเหมือนเขาไหมและถ้าเราทำเหมือนเขาอยู่เราจะได้เลิกทำหรือถ้าเขาทำอะไรอยู่เราจะได้ไม่ทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นในวันสิ่งที่ผมจะแชร์ในวันนี้เป็นสิ่งที่เวลาอาจารย์ผมแชร์ให้ผมฟังนะครับมันเปลี่ยนวิธีคิดผมเลยครับสิ่งที่ผมจะแชร์นะครับเป็น7อุปนิสัยของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับหรือโทษทีครับ6อุปนิสัยของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือ6นิสัยของคนที่ไม่มีประสิทธิภาพสุดๆประเด็นคืออย่างนี้ครับถ้าคุณมี1ใน6นิสัยนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณเป็นคนไม่ประสบความสำเร็จครับคุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับถ้าคุณมี1ใน6นิสัยนี้คุณสามารถเปลี่ยนมันได้ครับนั่นคือข่าวดีครับเพราะอย่างน้อยคุณจะได้รู้ตัวเพราะหลายคนเนี่ยครับมีนิสัยแย่ๆติดตัวแล้วไม่ประสบความสำเร็จแล้วไม่มีสติกับมันไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าอะไรคือทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จอยู่เพราะฉะนั้นวิดีโอเนี่ยผมอยากให้คุณเห็นครับว่าให้มีสติครับว่าคุณมี1ใน6นิสัยนี้ไหมและถ้ามีไม่ได้หมายคุณเป็นคนแย่นะครับแต่มันหมายความว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วมันเป็นเรื่องดีครับอย่างน้อยเราจะได้รู้จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงคือการมีสติแล้วรู้ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงไปในจุดไหนเพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมไหมครับโอเคเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยครับ6อุปนิสัยของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับหรือนักธุรกิจที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเจ้าของธุรกิจนักกีฬาหรือแม้กระทั่งคุณทำอะไรก็ช่างเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนี่คือ6นิสัยของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนิสัยแรกเลยครับคนพวกนี้จะเป็นคนที่ไม่มี game plan ในชีวิตหรือไม่คิดเผื่ออนาคตครับคิดอะไรคิดวันนี้ง่ายๆก็คือหาเช้ากินค่ำครับใช้ชีวิตตามวันเท่านั้นไม่ได้คิดเผื่ออนาคตทำอะไรตามวันนี้เท่านั้นคือเขาเรียกว่าฝรั่งเรียก no futuristic thinking ครับใช้ชีวิตไปวันๆครับหาความสุขไปวันๆเติมเต็มไปวันไม่เคยคิดเผื่ออนาคตคิดแต่วันนี้จะเอาตัวรอดเท่านั้นจะมีความสุขจะใช้ชีวิตแค่วันนี้เท่านั้นและนั่นคือหนึ่งในนิสัยของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จถ้าคุณมีมันนะครับซึ่งผมมีเพื่อนหลายๆคนที่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคนเพื่อนเก่าๆที่ผมเคยคบเนี่ยคือเขาจะไม่ใช้ชีวิตดูอนาคตเขาจะขอให้วันนี้เขาสบายที่สุดเที่ยวเต็มที่กินเต็มที่ดื่มเต็มที่ไม่เคยมองอนาคตเลยว่าเขาอยากจะได้อะไรในอนาคตและนั่นคือหนึ่งในนิสัยของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่มีประสิทธิภาพนะครับอย่างที่สองครับคือคุณต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนะครับคุณต่อต้านการเปลี่ยนแปลงคือประเด็นคืออย่างนี้ครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือสัจธรรมของชีวิตครับคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณอยากจะไปอีกระดับหนึ่งคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่นี่คือคนส่วนมากที่ไม่ประสบความสำเร็จคุณถามเขาได้เลยครับเขาจะต่อต้านการเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรครับเขากลัวว่าถ้าเขาเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะแย่กว่าที่เขามีแล้วบางคนเนี่ยอาจจะเจ็บปวดมากๆอาจจะชีวิตแย่อยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นคืออย่างนี้เขายังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงต่อเพราะอะไรครับเพราะความเจ็บปวดนั่นนะเขารู้สึกว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเจ็บปวดมากกว่านั้นก็ได้เขาเลยต่อต้านการเปลี่ยนแปลงและนั่นคือหนึ่งในนิสัย ของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่มีประสิทธิภาพ นิสัยที่3นะครับคือเขามีทัศนคติแบบคนขี้แพ้ครับทัศนคติแบบคนขี้แพ้คืออะไรครับคือเวลาเราพูดถึงทัศนคติคนหลายคนไม่เข้าใจว่าทัศนคติคืออะไรครับทัศนคติคืออย่างนี้ครับเวลาคุณรู้สึกไม่มีแรงคุณรู้สึกไปต่อไม่ได้สมมติคุณวิ่งมาราธอนอยู่แล้วคุณทำอะไรคุณรู้สึกว่าคุณโดนคือชีวิตเล่นงานคุณจนคุณลงไปนอนบนพื้นคุณมีความคาดหวังว่ายังไงคุณก็จะกลับฟื้นขึ้นมาและเอาชนะมันได้นั่นคือทัศนคติแบบคนที่ชนะครับแต่ทัศนคติแบบคนขี้แพ้คืออะไรครับไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาคาดหวังเสมอว่าเขาจะแพ้ก่อนที่เขาทำมันด้วยซ้ำไปนะครับแล้วผมมั่นใจเลยครับคือผมเคยเป็นหนึ่งในคนที่เป็นแบบนั้นครับเวลาทำอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวเรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเราคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกเลยให้เผื่อไว้ก่อนเลยให้ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนั่นคือทัศนคติของคนขี้แพ้ครับและถ้าเรามีลักษณะนิสัยแบบนั้นคุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ครับเปลี่ยนทัศนคติของคุณเปลี่ยนความคาดหวังของคุณให้เชื่อใจในตัวเองอีกครั้งนะครับแล้วก็นิสัยที่4นะครับของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือมีประสิทธิภาพน้อยที่สุดนะครับนี่คือเป็นอะไรที่ผมพูดอย่างนี้เลยครับเป็นอะไรที่โดนมากครับผมเห็นคนหลายคนเนี่ยเป็นแบบนี้เยอะมากครับคือเขาไม่สามารถเข้ากับคนอื่นได้ เขาไม่สามารถเข้ากับคนอื่นเขาไม่สามารถเห็นมุมมองของคนอื่นได้เขาเอามุมมองตัวเองเป็นใหญ่แล้วพอเอามุมมองตัวเองเป็นใหญ่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับสิ่งที่เขาเกิดขึ้นคือเขาจะไม่มีทางคบหาสมาคมกับคนอื่นได้และหนึ่งในวิธีที่ประสบความสำเร็จคุณต้องสามารถเห็นมุมมองของคนอื่นและเข้าใจมุมมองของคนอื่นได้เพราะความสำเร็จไม่ได้สามารถสร้างได้โดยคนเดียวครับความสำเร็จมาจากการทำงานเป็นทีมมาจากคนอื่นเงินที่คุณมีก็มาจากคนอื่นถ้าคุณไม่สามารถเข้ากับคนอื่นได้โอกาสที่คุณประสบความสำเร็จมีน้อยมากๆครับข้อที่5นะครับนี่คือสิ่งที่ผมมั่นใจครับผมเห็นคนหลายคนเป็นอย่างนี้มากๆครับคือเขาเลิกที่จะเติบโตครับ เลิกที่จะเติบโตในที่หมายความครับไม่ได้เติบโตทั้งร่างกายทางอายุนะครับเลิกที่จะเลิกหาความรู้เข้าตัวเองเลิกที่จะเดินทางไปหาประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตเลิกที่จะทำอะไรให้มันตื่นเต้นกับชีวิตคือเขาอยู่กับแค่นั้นครับเขาไม่คิดว่าเขาจำเป็นต้องไปมากกว่านี้ทำมากกว่านี้เลิกที่จะเติบโตและจักรวาลทำงานง่ายมากครับคุณเติบโตอยู่หรือคุณตายอยู่มันไม่มีทางกลางครับแล้วคนที่เลิกเติบโตคุณสังเกตได้เลยครับ เขากำลังตายอยู่ผมไม่ล้อเล่นครับคุณเคยเห็นคนหลายคนแล้วครับที่เวลาทำงานอยู่ทั้งชีวิตแข็งแรงมากๆดีมากๆแต่พอเกษียณแล้วหมด กำลังหมดไฟแป๊บเดียวครับเสียชีวิตอะไรมันไม่ได้เรื่องเล่นนะครับพวกนี้มันเป็นอะไรที่พิสูจน์แล้วถ้าคุณเลิกพัฒนาตัวเองเลิกที่จะเติบโตเลิกที่จะหาประสบการณ์ใหม่แล้วก็บอกว่าฉันแก่แล้วฉันใช้ชีวิตมานั่นคือคุณกำลังบอกตัวเองว่าคุณพร้อมที่จะไปแล้วครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำอย่าหยุดที่จะเติบโตครับผมรู้จักคนอายุ72อาจารย์ของผมแม็กนิวตันทุกวันนี้เขายังพร้อมที่จะเติบโตพร้อมที่จะเดินทางรอบโลกพร้อมที่ยังจะใช้ชีวิตเพราะเขาเพิ่งบอกว่าชีวิตมันเพิ่ง70ครับเขาสามารถใช้ชีวิตต่อได้ครับ นะครับสุดท้ายนะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมพูดในสัมมนาผมเยอะมากครับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับและหนึ่งในอุปนิสัยของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จคืออย่างนี้ครับเขา ไม่ยอมคือเขาเรียกว่าฝรั่งเรียกว่า not willing to pay the price for success เขาไม่ยอมจะแลกเปลี่ยนหรือกล้าที่จะแลกเปลี่ยนอะไรเพื่อความสำเร็จของตัวเอง เขาไม่ยอมที่จะจ่ายคือเขาไม่ยอมที่จะคือเขาเรียกอย่างนี้ความสำเร็จมันต้องแลกเปลี่ยนด้วยอะไรเสมอครับ ไม่เงินเวลาหรืออะไรก็ช่างครับ แต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จที่ไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เพราะเขาไม่กล้าแลกสิ่งนั้นครับ เขาไม่กล้าจะลงมือทำเขาจะพูดฉันอยากสำเร็จฉันอยากสำเร็จ แต่พอถึงเวลาที่ต้องมาแลกเปลี่ยนด้วยอะไรด้วยเวลาของคุณด้วยเงินด้วยอะไรก็แล้วแต่ครับ คนกลุ่มนั้นไม่กล้าที่จะทำสิ่งนั้นครับ ไม่กล้าที่จะลงมือทำไม่กล้าที่จะแลกเปลี่ยน เพราะจักรวาลทำงานด้วยการแลกเปลี่ยนครับ คุณให้คุณก็ได้คุณอยากได้ความสำเร็จ คุณก็ต้องแลกด้วยอะไรบางอย่างครับ แต่คนส่วนมากที่ไม่ประสบความสำเร็จ หรือ1ใน6นิสัยของคนที่ไม่ประสบ คือเขาไม่กล้าด้วยแลกเขาไม่กล้าแลกความสำเร็จด้วยอะไรบางอย่าง ไม่กล้าแลกด้วยเงิน ไม่กล้าลงทุนในการศึกษาของตัวเอง ไม่กล้าลงทุนในการที่จะออกมาแล้วยอมเสี่ยง ไม่กล้าลงทุนด้วยเวลาของตัวเอง และถ้าคุณไม่ยอมจ่าย คือประเด็นคืออย่างนี้ครับ ความสำเร็จมันไม่ได้ง่ายครับ ถ้ามันง่ายทุกคนทำหมดแล้วครับ you have to pay the price ครับ คุณต้องจ่ายด้วยอะไรบางอย่าง ไม่ด้วยเงิน ด้วยเวลา ด้วยความผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ถ้าคุณไม่ยอมที่จะจ่ายมัน หรือแลกเปลี่ยนมัน นั่นแหละครับ คุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร และอาจจะไม่ประสบความสำเร็จสุดๆเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นคืออย่างนี้ครับ ผมไม่ได้พูดเพื่อให้คุณหดหู่หรือให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองนะครับ ถ้าคุณมี1ใน6นิสัยนี้ ซึ่งมันปกติครับ เวลาอาจารย์ผมพูดสิ่งนี้ผมก็มีบางนิสัยที่ผมยังติดอยู่ครับ แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ถ้าคุณชัดเจนและตั้งเป้าหมายเพื่อจะเปลี่ยนมัน คุณสามารถเปลี่ยนมันได้ เพราะฉะนั้นผมมาพูดถึงสิ่งนี้เพราะอยากให้คุณมีสติกับสิ่งที่คุณทำอยู่ว่าคุณทำเนี่ยคุณมีนิสัยพวกนี้ไหม เพราะเราสามารถเรียนรู้ได้กับทุกอย่าง เพราะฉะนั้นขอบคุณมากครับที่ฟังวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ